โอ้นี่ครับ นี่ครับมะเขือเทศครับผม มะเขือเทศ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 สี่รสมาแล้วครับผม
มะเขือเทศ
นี่คือมื้อกลางวันของวันที่สาม Talko Bell เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอาหารประเภทไหนนะ ท่าทางจะ Indian food นั่นแหละ
อืม
ดูทรงแล้ว ก็ not that bad นะ Indian food นะแต่ว่าสิ่งที่หายากคือเนื้อสัตว์เนาะ
อ่าใช่
เนื้อสัตว์ก็จะมีแต่ไก่นะฮะที่เราจะได้กิน
ไก่ไข่
แล้วก็เมื่อวานได้กินเนื้อแพะ
อืม
ซึ่งทำได้ดีมาก
อืม
คือคนอินเดียเขาคงจะกินแพะกัน บ่อยอะนะเลยทำได้อร่อยมาก
อืม
โอ้เรามากินกันที่ Talko Bell ในไวสาลีฮะ
กินไม่ถูกเยอะมาก
เช่นเดิมกลับเยอะ มาก
ชดเชยเมื่อเช้า <laughs> เมื่อเช้าน้อยไง
มันกลับไม่ค่อยมี แล้วก็ไก่ทอด ผัดผักบรอกโคลี อืม ผัดผักดอกกระหล่ำ อืม
มะเขือยาวไหม
มันคือยาว ซุปนี่อร่อยซุปแสนอร่อย เฉียดๆไปทางต้มโค้ง คือ อาหารที่กินแต่ละมื้อนะมื้อใหญ่มากๆนะ ใหญ่มาก นี่ก็ เจ็ดอย่างแปดอย่าง เก้าอย่าง มันก็เก้าอย่าง
เออทุกอย่างก็เก้านะเพราะว่าเก้าหรือว่ามันเป็นเซตของเขาอะ
เออว่าเก้าอย่าง ใช่ฮะวันนี้เราพักกันที่ลีลาแกล็กซี่ฮะอยู่ที่ เมืองกุสินารา รัฐอุตตรประเทศประเทศอินเดียฮะ โรงแรมนี้เปิดใหม่ ตอนเดือนมกราคมของปี
มกรา
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตอนนี้ถือว่าเปิดมาเดือนกว่าๆและนี่คือห้องนะ ห้องเล็กๆแต่น่ารัก
อืม
ห้องเล็กๆแต่น่ารักเชียว
หอมใช่
หอม
เพราะว่าโรงแรมใหม่
ยังใหม่ ยังใหม่อยู่ยังหอมอยู่ น้ำสองขวดที่หัวนอน นี่นี่มาดูนี่ นี่ห้องน้ำกว้างใหญ่
โอ้
นี่ ส้วมแขวนเหมือนเดิม
เออที่นี่ทำส้วมสูง
<laughs> นะฮะ ที่ญี่ปุ่นจะมีอ่างอาบน้ำสั้นเป็นเอกลักษณ์ของเขา ที่อินเดีย มีถังตักอาบฮะ
จริงแล้วอาบสบายกว่า
เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่
ฝักบัวมาก
เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เช็คสิ อ่า ราคาเท่า ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ เพราะว่ามากับทัวร์ที่ Operation Operation ไทยจัดให้นะครับผม
อืม
ซึ่งทริปนี้ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าที่นอนนะ ดีทั้งนั้นเลย
ใช่
นะครับ
ไกด์ก็โอเค
ไกด์น่ารักเลยไกด์น่ารักเลย
น่ารักเลย
เออแล้วก็
รถส่วน
บรรยากาศดี
รถส่วนตัวสบายใจ
รถส่วนตัวสบายนะฮะ ไม่แตะแล้วกัน <laughs> โอเค สามโรงแรมที่ผ่านมาโอเคหมดเลยฮะ ไปดูกันต่อไปว่าในเมืองต่อๆไป Operation ไทยจะจัดโรงแรมแบบไหนไว้ให้เราบ้างนะครับ
ले लो
นี่จ้า นี่คือบรรดากับข้าวที่ลีลากาแล็กซี่โฮเทลครับผม
ลีลากาแล็กซี่
ลีลากาแล็กซี่
นี่แหละเกรซี่
Yes นี่เป็นมัทุปายา
โอ้นี่คือพระมัทุปายานะฮะ
ใช่ครับ
โอ้
ว้าว
Yes.
it's มัทุปายา
ใช่ครับ और वो वाला
It's a ขนมหรือว่าเป็นเป็นเป็นอาหาร
milk
rice
rice rice and milk
rice and milk
sugar.
and sugar
Yes, mix.
อ๋อ should should eat
Yeah,
last
yes.
ข้าวมัทุปายาตนะวันนี้เราจะได้กินข้าวมัทุปายาตด้วย ว้าวและนี่ก็คืออาหารในวันนี้ฮะอาหารวันนี้ดีมากครับอืมมีแบบครบครัน
อ่ะมื้อเย็นเต็มทุกวันเลย
อืมสองสาม
สิบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าอีกแล้วต้องมีเก้าอย่างเสมอเป็นมาตรฐานของหวานมื้อนี้ที่ลีลากาแล็กซี่โฮเทลฮะข้าวมัทุปายาตได้ยินชื่อมาตั้งแต่สมัยเรียนอ๋อเป็นข้าวนมแล้วก็น้ำตาลอืมอืมอืม อืม อืม ถ้าคนที่อยู่มานานๆนะ กินเข้าไปนะ สดชื่นแบบมีพลังเลย นึกออกไหม มีทั้งข้าวมีทั้งนมน้ำตาล ธัญพืชแล้วก็ ลูกเกด อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันว่า ตอนเช้ามีอะไรบ้าง เอาละฮะนี่คืออาหารเช้านะบุฟเฟ่ต์วันนี้ว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยคุยเด็กฝรั่งนี่เด็กฝรั่งนี่เด็กฝรั่งนี่เอา นี่ นี่ แบบอินเดียบริยานี